บริษัทใหญ่โตเนาะ
น้องควรจะอยู่ไหนนะ อ้าวฟีฟ่า
อ้าวพี่สะพ้ยอ้าวพี่นพ พวกพี่สองคนมาได้ไงครับเนี่ย
ฟีฟ่า คือว่าเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยพี่นพแกเข้าไปเก็บส้มมาแล้วเกิดอุบัติเหตุหกล้ม ตอนนี้พี่แกเขาปวดเอวมากเลย ทำงานหนักก็คงจะไม่ไหวที่บริษัทแกพอจะมีตำแหน่งว่างให้พี่เขาทำบ้างไหม
นี่พี่สะใภ้ที่นี่มันบริษัทนะไม่ใช่บ้านพักคนชราที่ใครจะเข้ามาก็ได้
นั่นคุณไม่ต้องพูด พี่นพครับ พอดีว่าช่วงนี้ที่บริษัทของผมขาดหัวหน้าฝ่ายจัดซื้ออยู่พอดีเลยพี่สนใจมาทำงานนี้ไหมครับ
เขาเนี่ยนะจะมาเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ
นั่นคุณหยุดพูดได้แล้วเข้าไปในบริษัทก่อนไป
ฟีฟ่า พี่ว่าให้พี่มาเป็นรปภ.หรือว่าพนักงานทำความสะอาดก็ได้ แผนกฝ่ายจัดซื้อพี่คงทำไม่ได้หรอก
พี่นพครับ พี่ก็แค่สั่งซื้อของตามรายการที่ลูกค้าสั่งซื้อแค่นี้ก็พอแล้วครับง่ายนิดเดียวเอง
แต่ว่าพี่
งั้นเอาตามนี้นะพรุ่งนี้พี่นพจะมาเริ่มงานเลย
พี่นพพี่มาทำอะไรที่นี่
น้องสะใภ้ วันนี้พี่ก็มาทำงานวันแรกไง
พี่กลับไปเถอะตำแหน่งนี้หนูให้น้องชายหนูทำแล้ว
พี่เข้าใจแล้ว
เอ๊ะนี่คุณ ทำไมวันนี้คุณกลับมาไวนักล่ะไม่ทำงานเหรอ
งานนั้นผมไม่อยากทำแล้ว
ทำไมถึงไม่อยากทำล่ะ เพื่องานนี้คุณถึงขั้นลงทุนซื้อชุดสูทมาใหม่ คุณบอกฉันมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องสะใภ้ ให้น้องชายของเขาไปทำตำแหน่งนั้นแล้ว
อะไรนะ นี่เขาทำแบบนี้กับเราได้ยังไงอ่ะ ฉันจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้
พอเถอะคุณไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ เรื่องนี้มันจบง่ายๆแน่ ฟีฟ่าแกทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพี่คาร่า
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ แกไม่อยากช่วยพี่ชายแกทำไมแกไม่บอกเรามาตรงๆจะมาหลอกให้พวกเราดีใจทำไม
คาร่าคุณกลับไปกับผมเดี๋ยวนี้
ไม่
พี่นพ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าวันนี้พี่จะมาทำงานที่นี่วันแรกทำไมพี่ถึงไม่มาล่ะ
เลิกเสแสร้งสักทีได้ไหม แกเป็นคนทำงานตำแหน่งนี้อยู่แล้วจะมาหลอกพี่แกอีกทำไม
ผมให้ใครมาทำ ผมยังไม่เคยหาใครมาทำงานนี้เลยนะ
ฉันเป็นคนหามาเอง ผู้จัดการบีเอาเอกสารการสมัครงานหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อมาให้น้องชายฉันกรอก
คุณนันคะตำแหน่งนี้พี่ชายคุณฟีฟ่าเป็นคนทำไม่ใช่เหรอคะ
เขาไม่มาแล้วต่อไปหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อน้องชายฉันจะเป็นคนรับผิดชอบ ฉันเป็นเมียเจ้าของบริษัทนะแกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
เปล่าค่ะเปล่าได้ค่ะได้ค่ะจะรีบทำให้นะคะ
ก็แค่เนี้ย เต๋าต่อไปแกก็ทำงานที่เนี่ยแหละรับรองแกได้เงินเยอะกว่างานเก่าที่แกทำแน่นอน
ก็ได้ครับพี่ งั้นต่อไปผมก็ทำงานนี้ไปก่อนแล้วกัน
คุณทำอะไรทำไมคุณไม่ปรึกษาผมก่อน
ทำไมฉันต้องปรึกษาคุณด้วยที่คุณทำอะไรคุณยังไม่ปรึกษาฉันเลยงานดีงานสบายขนาดนี้ทำไมต้องให้พี่ชายคุณทำด้วยให้น้องชายฉันมาทำมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
นี่คุณคิดอะไรของคุณอยู่เนี่ย
คุณต่างหากที่คิดอะไรอยู่พี่ชายคุณอายุเยอะขนาดนี้แล้วความรู้การศึกษาอะไรก็ไม่มีให้มาทำงานที่บริษัทจะถ่วงบริษัทของเรามากกว่า
นี่พวกแกสองคนเลิกแสดงละครตบตาฉันสักทีได้ละ ไม่อยากช่วยพวกฉันก็บอกมาตรงๆวันนี้ฉันได้เข้าใจทุกอย่างแล้วต่อไปต่อให้พวกฉันจะจนแค่ไหน ฉันจะไม่มาขอความช่วยเหลือจากพวกแกอีกพี่นพเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวนะครับพี่ ไม่ว่ายังไง ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อก็ต้องเป็นพี่ชายของผมทำ
นี่คุณกล้าเหรอ
ผมเป็นเจ้าของบริษัท และผมก็เป็นหัวหน้าครอบครัวผมพูดคำไหนคำนั้น พี่นพครับ
อ้าวฟีฟ่าแกมาได้ไงเนี่ย
พี่นพครับ ช่วงนี้บริษัทของผมขาดเงินหมุนเวียน ตอนนี้พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมสักหน่อยไหมครับ
อืม แล้วแกจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับพี่
ได้เดี๋ยวพี่ไปเอาให้นะ
นี่คุณ จะเอาเงินให้ใครยืมเนี่ยคุณถามฉันหรือยัง ฉันไม่ให้ยืม
นี่คุณผมเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมพูดคำไหนคำนั้น เงินนี้ยังไงผมก็จะให้น้องชายของผมยืม
คุณฟังผมนะนัน ต่อให้พี่นพเขาจะไม่เคยช่วยเหลือผมเลยแต่เราเป็นพี่น้องกันตอนที่เขาลำบากยังไงผมก็ต้องช่วยเหลือเขาอยู่แล้วแต่ว่าพี่นพเขาคอยช่วยเหลือผมมาโดยตลอดผมยิ่งต้องตอบแทนบุญคุณพี่ชายของผมคนนี้ พี่นพครับ พรุ่งนี้พี่มาเริ่มงานที่บริษัทของผมได้เลย ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวผมจัดการเอง และที่สำคัญ พี่ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของใคร